ปอเหรอปอเหรอ
อะไรโปรอะไร
ปอเหรอ
กี่รอบแล้วครับกี่รอบแล้ว
สามสี่รอบ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปคุยที่สอนอดีกว่า
แต่คนเอาอ่ะคนเอา
เอ้ยไอชุดขาว
โอ้ คน โอเคครับผมก็สวัสดีดีๆนั่นๆทุกคนด้วยนะวันนี้ก็ โหลได้โหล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 โอ้ยผ่านไปเลยเนาะก็วันนี้นะครับผมก็จะมาปั่นคนเซิร์ฟเหมือนเดิมนะครับเซิร์ฟนี้ไม่แนะนำให้ปั่นนะผมวันนี้มันจะมาปั่นได้หรือเปล่าวันนี้ก็ไม่ทราบกันดูดิผมเดินแบบว่าอันนี้เป็นทรงผม dreadlock นะ dreadlock เออ <coughs> โหดูดิผมวิ่งแบบจนกล้ามขาขึ้นแล้วแม่งก็ โอ้โหดูดิจริงๆผมมีรถเบฟร้อยยี่สิบห้าอยู่คันหนึ่งนะท่านผู้ชมเดี๋ยวตามดูกันเลยโอ้ข้างหลังนั้นมันอะไรวะน่ะ เออจากลิงกลายเป็นสู่มนุษย์เหรอ เช่นผมเองเหรอครับจากลิงสู่มนุษย์ อยากกระแทกจังเลยครับ มาดิเจออยู่ไหน ตุกนะ เอ พี เอส ดูไม่ค่อยลื่นนะเอาตรงหน้าหรือตรงไหนมาเด้ตรงไหนอะเดี๋ยวขอพิมพ์ได้ไหม ตรงไข่ละกัน ทำไมเซิร์ฟนี้มันดูแหลกๆเนาะท่านผู้ชม โหดูดิแหลกจริงอะ ผมว่ารถข้างหน้าเอาไม่ได้แน่เลยถ้าเอาได้ผมว่าจะขโมยไป ไปซื้อของเฮ้ยข้างหน้ารถอะไรอะ ข้างหน้ารถอะไรอะเดี๋ยวขอลองรถนี้ดิล็อกแน่นอนเลยไม่ได้ครับ แต่ข้างหน้ารถอะไรไม่ทราบน่าจะเป็นเว็บร้อยยี่สิบห้านะฮะรู้สึกเหมือนพังนะอันเนี้ย เออว่ะพัง ยอดจริงๆเลยพังแล้วเอามาทำไมวะ เออ พีพันห้า เบิกปืนและสกลสกินรถฟรี โหพันห้าเลยเหรอ โหพันห้าพันห้ารถอะไรอ่ะเอ็กแม็กเหรอ เฮ้ย เอ็กแม็กโคตรจ้าบอ่ะ เฮ้ยเป็น เอ็กแม็กจ้าบยังอ่ะ โอเค เอ่อ ผมเอ้าผมตอนแรกผมซื้อรถเวฟมาแล้วนะ หายไปไหนวะ โอ้น่าจะต้องตัดไปตอนนี้เลยอ่ะผู้ชม ตอน เอ่อตอนถึงนี่เลยอ่ะครับตอนถึงอู่รถไปต้องซื้อรถใหม่นะ ดูดิผมมีอะไรบ้างอ่ะเอ้า ตอนนี้ผมรู้สึกผมมีไม่กี่อย่างหรอกครับผมมีพวกไม้เบสบอลแล้วก็มีดอะไรอย่างเงี้ยอืมถือเลยถือเลย อ้าว โหลครับฮัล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 โหล อ่ะได้ได้เล่นดิมึงออกมาสองคนอ่ะเอามา ออกมาอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงผมอย่ายิงผมครับอย่ายิงผมครับขอโทษครับผมขอโทษ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนฟันผมโดนฟันอุ้ยผมโดนผมโดนผมโดนอ้าวเอ้ยเอ้ยโอ้โดนโอ้อะไรอ่ะทำไมต้องเล่นแบบ
เก่าเหรอมึงเก่าเหรอ
อะไรอ่ะทำไมอ่ะ ฉุนว่ะเริ่มฉุน ไอ้โธ่รอเลยรอเลยรอเลย เหมือนเก่งอ่ะเนาะไอ้พวกเนี้ยลุมลุมผมอ่ะอุ้ยกากว่ะแม่งหนีอ่ะโอ้โหโคตรกากอ่ะโอ้โหหนีอ่ะ หนีโคตรไก่มาแล้วมาดิมาดิมาดิ มาดิจิโก้โอ้โหมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยนั่นมาดิฟันหน้าแม่งอุ้ยตายผมตาย ผมตายอีกแล้ว
โปเหรอโปเหรอ
อะไรโปอะไร
โปเหรอ
เอ้ยเอ้ยมาดิฟันหน้าแม่งอุ้ยอุ้ยโอ้ยเอ้ยโดนแก๊งลุมทืบอุ้ยตาย ผมตายว่ะผมไปละผมตายผมตายผมตาย มาดิมาดิมาดิ มาดิ ผมตายอ่ะ โอ้โหอีกเดี๋ยวเจออีกรอบเกงก่อนกางเกงดำอ่ะมาดิ มาดิ อุ้ยอุ้ยโดนของจริงผมโดนของจริง ผมตายอีกแล้วว่ะ อีกรอบไหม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 
กระโปกไอ้เหี้ยกูให้มึงตั้งหลายรอบแล้วไอ้กระโปก
อ่า มาดิหน้าโง่หน้าโง่มาดิ โอ้โห <coughs> เอ่อปืนอะไรเงี้ย ต้องตามล่าให้ได้ครับรถพวกนี้ เอาเลย มาผมเอารถนี้ก็ได้ มาดิ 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 มันไม่กล้าผมบอกรถกากไป ต่อขับรถนี้แหละมันเดย์
อืม หาหาตัวก่อน
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเฮ้ยนี่แก๊งอะไรวะเนี่ยแก๊ง เอ็ม ไอ บี ปะเนี่ย ว้าวก็เอาก็เอา ผมตามล่าหาแก๊งอยู่อะ ชนแม่งหน่อยละกัน
ข้างหน้า
ฮ่า เฮ้ยเฮ้ยข้างในข้างในข้างใน พี่พี่พี่แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงลิ้นไง อุ้ยแม่งต่อยผม นี่ท่านผู้ชมเห็นข้างในว่าคนข้างในอ่ะ มันใช่คนข้างในอ่ะมันใช่ เอาเลยละกัน ต้องตามล่าต้องตามล่าพวกเนี้ยมันต้องตามล่ามันต้องตามล่ามาดิให้หมดอ่ะมาดิกางเกงดำคนไหนมาดิ คนไหนครับ คนไหนกางเกงดำครับคนไหนกางเกงดำให้หมดเลยให้หมดเลยยกแก๊งเหรอยกแก๊งเหรอ ฮะ ยกแก๊งเหรอ ชอบยกแก๊งไง <laughs> ชอบยกแก๊งเหรอได้เล่นดีโอ้ย
อยู่รถด้วยครับผม
เอ้ยเอ้ยตำรวจปะวะหนีดิปะ ไม่เอาไม่เอาไม่ โอ้โห โอ้โหมันแรงอ่ะเนาะ เฮ้ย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 เล่นเกินละเกินละเกินละ โหแล้วผมทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆว่ะ พังละ ผมทำอะไรให้เนี่ย
ชนชนชนมั่วนะฮะ
เอาก็เขาเขามาฆ่าผมก่อนพี่ผมแก้แค้น
อืมมันแก้แค้นแบบนี้ไม่ได้นะครับมันห้ามชนนะ
ผมผมอัดคลิปโอ้โหเขาดักเกิดเขาดักเกิดผม
มันมันห้ามชนนะ
รถรถรถผมพังครับรถผมพัง โหตำรวจแม่งชนพังเลยอ่ะผมไม่ไปนะเออไม่ไปก็ไม่ไปครับผมเออผมไม่ไปหรอกผมไม่ไปก็ไปดีเออไปได้ไปดี แต่ผมก็มี จี ดี เอ ธรรมดาในเดี๋ยวไปตามล่าหาหมาหมู่กัน อืมชนอีกแล้วชนอีกแล้ว
อ่าโทษ โทษครับพี่โทษครับพี่โทษครับ
เออ เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่งไอ้นี่ผมอีกเดี๋ยวคอยดู
โอ้นี่ครับน้ำมันเอาน้ำมันมาทำ
สอนด้วยดิสอนด้วยว้า
เลย
วสอนด้วยว้าว
รถเราแรง
ซ่อมหน่อยซ่อมหน่อยช่าง
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ครับ มันมอไซค์มันชอบบักซ่อมโอ้ยลืมขึ้นก่อน ขอโทษ แบบ
เฮ้ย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 อย่าแม่งกิ๊กอย่าแม่
เออใครวะ
ขึ้นมาเพื่อนเพื่อนขึ้นมา
งกิ๊ก
แป๊บนะ
โทษครับโทษครับ
เฮ้ยทำไมขี่ไม่ได้วะ
โทษครับโทษครับ เฮ้ยเอาคนเอาอ่ะคนเอา
เอ้ยไอ
Run.
โอ้ คนเอาอ่ะเอ้ย คนมาอ่ะเอ้ยเอ็กแม็กโคตรสวยอ่ะเอ้ยเอ็กแม็กโคตรสวยจริงสวยจริงสวยจริงเอ็กแม็กอ่ะเอ็กแม็กสวยจริงเอ็กแม็กสวยจริงเอ็กแม็กสวยจริง เฮ้ยโอ้โหเอ็กแม็กโคตรเอาอ่ะเอ็กแม็กสวยจริงเลยน้องโอ้โห โคตรสวยเอ็กแม็ก เอ็กแม็กโคตรสวย เอ็กแม็กโคตรสวยอ่ะไหนขึ้นภูเขาหน่อยดิโอ้เอ็กแม็กโคตรเอาอ่ะโอ้โห โอ้โห เอ้า ตาย ตายไหมครับตายตายเอ้ยไม่ตายไม่ตายยังรอดผมยังรอดเอ็กแม็กโคตรแรงอ่ะ เอ็กแม็กโคตรเอา โหอาชีพผมอัดไปนานมากเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวขอไปซิ่งก่อนละกัน อ่ะเดี๋ยวผมเอาไปกลับไปคืนเขาก่อนละกันนะเดี๋ยวเขาว่าผม โอเคแต่ผมจะไม่พูดเลยนะผมแค่ไปคืนเขา ตอนนี้รถก็ใกล้จะพังแล้วนะพังแล้วเนี่ย โหพังแล้วเนี่ย เรียบร้อยเอาไปคืนเขาไม่ได้ โอเคแต่ถ้าทันอยู่นะแล้วผมรีบไปไม่ทันครับเรียบร้อย ก็สำหรับนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์ได้นะฮะ <laughs> โอเคครับผมบายครับผมเจอกันครับบาย